มาดิครับ มาดิครับ
มาเลยครับมาอีกแล้วครับ
มาดิครับ มาดิครับ
มันต้องรอลุงเลยทุกคน เดินเอา ทำไม เอามึงช่วยกันดิช่วยดิ เอาดิเอา
แท็กซี่ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาอธิบายแนวทางการเล่น Free Fire นะครับ ยิงยังไงให้คมนะทุกคนสังเกตผมเล่นนะครับ ผมจะ ยิงแบบแป๊บเดียวก็แตกแล้วนะ แป๊บเดียวตายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมันไม่ยากนะครับ มันก็มีเคล็ดลับเทคนิคนิดเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องสังเกตที่โทรศัพท์ตัวเองก่อนนะฮะ ถ้าโทรศัพท์แหลกเนี่ยยิงยังไงคู่ต่อสู้ก็แบบ ยิงไม่ทันคู่ต่อสู้นะทุกคนนะ เสียจังหวะนิดเดียวก็อาจจะตายได้นะครับ โอเคมีคนลงกับเรา4ตัวนะทุกคนมีตัวนี้มาด้วย หาปืนก่อนเลย นี่ไงนี่ไงอยู่ไหน ตามนี้ไม่ต้องตามครับทุกคน อ๋อติดบั๊กเปล่า ไม่ติด นี่ไงไม่ติดบั๊กโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบอะไรวะเนี่ย นี่ยิงหัวแม่งเลย
อย่า
ทีเดียวคือตาย
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง ห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ
มาอีก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
อ้าวปืนนี้ก็เสร็จสิครับ เอาโง่โง่ต่อยหัวดีกว่า นี่ไง เรียบร้อยนะทุกคน โอเค ตอนนี้ได้มา3คิวอยู่เลยนะฮะ เจอยาแล้วทุกคน โอ้โหเก็บยาไม่ได้ คนฆ่ากันเร็วมากนะครับเนาะ เห็นไหมทุกคน เราต้องแบบว่าอันนี้นะฮะ อ้าว
นั่งยืนโง่นี่
นี่แน่ทะลึ่ง
ไอ้โง่ ไปหามัน
เดี๋ยว อุ้ย
โอ้ยโอ้ยข้างหลัง โอ้ยเติ้ลตายแน่
หน้าหลังมาหมดเลยนะทุกคนตอนนี้
มันอ้อมมาหามึงอะ
ไม่
เข้าไป ไปรอมา ไปรอมา
คุณภาพคุณภาพ
มันหนีแล้วล่ะ
อุ้ยโห เกาะสี่ทุกคนเกาะสี่ทุกคนเกาะสี่ทุกคน เกาะสี่แตกไปเลย มาดิฮะ ผมต้องไปเอาตัวบนบ้านก่อนนะครับเอ้ย
โอ้โห โหตี
ผมตรงไหนตัวเอง ยังกากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเอาสกามาใช้ดีกว่านะครับผม นั่นน่ะ
จะลองแย่ง่ะ
เค5คิวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ได้เกาะสี่มาด้วย ระเบิดอะไรวะ การยิงนะครับทุกคนแต่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนี่ สมมุติว่าต้นไม้นั้นเป็นคนนะครับ สมมติว่าต้นไม้เป็นคน ให้เราเลื่อนสโคปเนี่ยกล้อง red dot นะครับตัวขาวๆเนี่ยเห็นไหม กล้อง red dot ตัวนี้นะฮะให้ไปให้ใกล้ที่สุดนะเนี่ยโดยใช้ตรงนี้นะฮะ นิ้วโป้งก็จะอย่างนี้นะฮะทุกคนใกล้ที่สุดแล้วก็กดซูมไป นะครับแล้วก็จะ ยิง3นัด4นัดนะครับสกาก็อาจจะเป็น5นัด สับทีนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเคล็ดลับมันไม่ได้ยากเลยนะครับแต่ถ้า ไม่สับเนี่ยไม่สับสโคปเนี่ยกล้องมันก็จะไม่ล็อกนะครับเนาะ มันจะไม่ล็อกให้เรา โอเคตรงนี้มีอะไร ผมจะยิงคนให้ดูแล้วกันทุกคนเนาะ เอ๊ะมังกรนี่มันร้องดีจังนะฮะ จับต้มดีมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหมันฆ่ากันหมดแล้วมัวแต่อธิบาย
ก็แหม
เจอคนแล้วทุกคน
ไม่ใช่ไก่
ดูเห็นไหม เห็นนะทุกคนเห็นไหมยิงแป๊บเดียวแตกนะฮะ ยิงแป๊บเดียวแตกเลยเห็นปะ ตั้งไอ้วอลนะทุกคน โดนส่วนมาเราก็แค่ตั้งไอ้วอลแค่นั้น นะฮะ เฮ้ยมันจะมีด้านขวามาด้วยนะครับ มันจะมีศัตรูมาด้านขวาด้วยนะฮะเราเก็บด้านขวาก่อนดีกว่า อุ้ย เป็นผิด ใช่ไหม
แต่
7 คิวเข้าไปแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้ เสียวตัวหลังมันหล่อยเราดิ ถ้าเราวิ่งเข้าชาร์จตัวนี้นะฮะ ได้ไอวอลเราเยอะนะ โอ้2ตัวทุกคน2ตัวนะฮะ ตัวหลังไม่มีแล้วมั้ง
มันระเบิดระเบิด อุ้ย มันอ้อมมันอ้อม
อ้อมมาดิก็อ้อมมาดิครับ
ไป บุก
อุ้ย M79 หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ระเบิดไม่เป็นไร
สู้ไม่ได้หรอกเอง ลูกสองอ่ะ
ค่อยดูเด้
โอ้ระเบิด ไป
มาดิฮะตอนนี้ก็ลูกซองถนัดแล้วฮะ
โอ้โห เพื่อนมา เพื่อนมา
ก็มาดิฮะ อุ้ยอุ้ย
โดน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 
เอ้า
ลาดมันเลย
ลัดกูเฉย คนละตี้กันเหรอ ทะลึ่งทะลึ่ง
ลาดมันเหรอ มันลาดเองเหรอ
เอ้าคิดว่าตี้เดียวกันมันวิ่งอยู่ด้วยกันไหม
เออไอ้ควายโม่
ยังมึนเลย
มามามา
มาดิครับมาดิครับ
มาเลยครับมาอีกแล้วครับ
มาดิครับมาดิครับ
มันต้องมาลุมกันใช่ไหม เดินเอา มานี่ เอามึงช่วยกันดิช่วยดิ เอาดิเอา
แท็กซี่อะฮะท่านผู้ชม
อใหญ่ไปแล้ว
25 คิวอะฮะเอ้ยไม่ใช่12 คิวอะ
มั่วคิวอีกแล้ว
ก็ลูกซองอย่าให้ถนัดนะบอกเลย ตอนนี้ก็เริ่มจะถนัดลูกซองแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ เติมเป็นลูกซองไฟละทุกคน ใจเย็นอีกนิดนึงนะ แฟนผมจะเลย <laughs> เอ้ากระสุนลูกซองไม่มีอ่ะทุกคน โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละ
ผมเห็นคนแล้วทุกคน ใช่ไหม ใช่ปะไม่รู้ โอ้ใช่นะทุกคน เหลือ9คนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมไปร่วมแจมดีกว่า เขาอยู่ไหนวะทุกคน เขาวิ่งไปแล้ว เรียบร้อยนะฮะ
ยืนทำไม
นั่งสโคบยืนยิง ก็เป็นสูตรนะครับ ดูนะทุกคนดูนะฮะทุกคนแป๊บเดียวก็แตกแล้วนะฮะ
มองไม่ได้
ขอเวลาแค่ 2-3 วิก็พอนะฮะสำหรับสกา ฟาร์มาสนี่ก็ประมาณ2วิเนาะ ขอฟาร์มยาก่อนละกันตอนนี้
อุ้ยโดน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 เป็นไง
เจ้าเจ็บมากทุกคน
ยิงไปดิ
ของไฟไม่ได้มาหรอกเนี่ย
มันมาแล้ว
ยิงมา ยิงมา อยู่ไหนเนี่ย มาดิจังหวะนี้ผมได้เปรียบแล้วนะทุกคน ผมได้เปรียบแล้วนะฮะตอนนี้
โอ้โอ้โอ้มันเป็นวะ ตัวเดียว เอายิงกันที่อะไร
นี่เรียบร้อยไปเลยครับอ๋อ ได้ก่อน
เหลือดิ อีกตัวนึงอ่ะ
16 คิวแล้วนะทุกคน คิดว่าหมดตีแล้ว หนึ่งตัวสุดท้ายนะครับทุกคน
มึงอะโดนยิงหัวตาย
ให้เอากระทะไปฟาดมันปะ
ไม่ต้อง เข้าประมาท
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันอยู่ไหนวะตัวเอง
เนี่ยยิงแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ในบ้าน
ขอดักวง อ๋อเห็นแล้ว ทรมานทรมานทรมานดีกว่าทรมานทรมานทรมานมันดีกว่านะคน
โง่
ไงดิ นี่นี่นี่แน่ทุกคน เป็นเพื่อนชอบแป๊บนึง17 คิวนะฮะผม นี่ ที่หนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ ง่ายๆเลยนะครับทุกคนต้อง เอากล้อง red dot ที่ผมบอกนะกล้อง red dot นะครับตัวกลมๆกลางๆเนี่ย เลื่อนไปให้ใกล้ศัตรูที่สุดนะครับโทรศัพท์ต้องดีด้วยนะทุกคนโทรศัพท์ไม่ดีมันก็จับเป้าแบบ ไม่เต็มที่เนาะกล้อง red dot มันต้องให้เลื่อนเร็วๆพอสมควรนะครับเนาะ อันนี้ผมจะให้ดูการตั้งค่ากล้อง red dot ของผมแล้วกันแต่ว่าผมตั้งต่ำนะครับ เพราะว่าผมเล่น MP40 เนาะ นี่นะทุกคนตั้งค่าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการควบคุมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับที่จะทำให้ทุกคนเล่นคล่องแคล่วนะตัวนี้นะ เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับตั้งให้ใหญ่ๆนะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะทุกคนนะบ๊ายบาย